ครับวันนี้มาสัมผัส กล้อง มือถือใหม่นะครับ สิบห้า Pro Max แล้วก็ สิบห้า Pro นะครับ สิบห้า Plus ราคาเริ่มต้นครับ หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย สำหรับ สองร้อยห้าสิบ นะครับ อ๋อ นี่ครับ อ๋อกล้องสวยครับ เดี๋ยวจะไปดู เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ Action Button นะครับ อืมเลือกเป็น Camera ครับ อืม ครับ อืมครับสนใจครับ ภาพคมชัดเลยนะครับ อ๋อ ครับกดถ่ายแชะ ทดสอบครับ โอ้โห ไปแล้วครับ ไปอยู่แล้วโอ้โหหน้า ไม่สวยครับลบ มาดู นี่สีธรรมชาตินะครับ ไทเทเนียมธรรมชาติ นี่สีน้ำเงินนะครับ สิบห้า Pro สีน้ำเงินดูสิครับสวยครับ สนใจมากเลยครับ ครับ สวยมากๆเลยนี่แหละครับสนใจอยากได้แต่แพงครับไม่มีปัญญาซื้อแล้วครับ แพงกว่า iPhone สิบสี่ Pro Max ที่ผมมีอยู่นะครับ นี่ก็ สิบห้า Plus สีน้ำเงินนะครับ มาสัมผัส ดูเปรียบเทียบกล้องครับ อืมภาพตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว อือหือฟุ้งฟิ้งนะครับ ดูนี่ หมื่นสามครับ ร้อยยี่สิบแปดกิก สิบห้า plus นะครับ แล้วก็มา สิบห้า ธรรมดาครับ สีนี้ครับ แล้วก็มานี่สิบสี่นะครับ แล้วก็มาสิบสามนะครับ โอเคครับ